สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆชาวสวนและสวัสดีผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้เรามาอยู่ที่สวนมะยงชิดกันนะครับเพื่อนๆเป็นมะยงชิดทูนเกล้าปราจีนบุรี วันนี้เรามาตามงานกันนะครับเพื่อนๆหลังจากที่เราพ่นยาตอนก่อนดอกบานไปแล้วใช่ไหมครับ แล้วผลเป็นยังไงบ้างก็คือว่า จะมาเล่าให้ฟังวันนี้สถานการณ์ที่อากาศมันร้อนใช่ไหมครับเพื่อนๆอากาศร้อนแล้วก็มีหลายๆสวนที่แบบมันติดยากที่สวนนี้อยู่ปราจีนก็ร้อนเหมือนกันนะครับเพื่อนๆก็อากาศตอนเช้ามันจะแบบสักยี่สิบห้าองศาตอนกลางคืนเอ้ยตอนกลางวันนะครับเพื่อนๆก็อยู่ที่สามสิบห้าใช่ไหม แล้วทีเนี้ย พอตอนที่พ่นยาเสร็จไปอ่ะตอนช่วงดอกโรยอ่ะ มันก็ ดอกระหว่างผสมเกสรนะมันก็เกิดการไหม้เยอะไหม้เยอะจนแบบ เราเองแล้วก็เพื่อนๆชาวสวนหลายสวนก็ตกใจว่าเฮ้ยมันเป็นอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับเพื่อนๆแล้วก็เริ่มเขวกันละ ผมอย่างที่สวนก็จะคิดว่าเอ้ยเรา เราพ่นยา เราพ่นยาแล้วแบบเราไม่ได้รดน้ำตามทันทีหรือเปล่าอย่างเงี้ยมันเลยแบบ ไหม้ไหม้เร็วจังเลยอย่างเงี้ยนะครับเพื่อนๆไหม้ไปแบบเนี้ย จริงๆแล้วก็นะครับเพื่อนๆเราก็มาสังเกตผมก็พยายามสังเกตอยู่ อยู่พักหนึ่ง ก็เลยเสียความมั่นใจไปเลยไม่ได้ฉีดยาอะไรนะครับเพื่อนๆคราวนี้ก็จะมาเล่าบอกเพื่อนๆสรุปถึงสาเหตุของที่สวนนะครับที่ที่มันเป็นเพราะว่ามันไหม้ไหม้เยอะนะครับ ตรงไหนไหม้ก็ไหม้ ตรงไหนติดก็ติดนะครับเพื่อนๆ เนี่ยนี่ครับให้ดูก่อน ข้อหนึ่งว่าทำไมมันถึงไหม้ใช่ไหมมันมีสองสาเหตุก็คือว่าอ่าอากาศร้อนก็ส่วนหนึ่งก็ทำให้ติดห่างแต่ แล้วเราก็อ่าให้น้ำ ให้น้ำมันเหมือนเดิมไม่ได้ปกติจะเว้นสี่วันยี่สิบนาทีหรือสามวันอ่าประมาณสี่วันห้าวันยี่สิบนาทีใช่ไหมครับปปีนี้ก็ต้องขยับมาเป็นอ่าสามวันลดวันที่สี่หรือไม่ก็สี่วันลดวันที่ห้าอะไรประมาณนี้ต้องขยับมาหน่อยนะครับช่วย แล้วพอขยับมาช่วยมันก็เราก็เริ่มสังเกตว่ามันก็ติดดีขึ้นนะครับเพื่อนๆแต่ที่แน่ๆที่มันไหม้ไหม้อีกสาเหตุหนึ่งก็คือว่ามันเป็นเพลี้ยไฟครับเพื่อนๆ เพลี้ยไฟ เพลี้ยไฟมันกิน คือตัวมันเล็กมากแล้วครับเพื่อนๆต้องถ้าไม่ใช้ไม่ใช้อ่า เรียกว่าอะไรอ่ะ กล้องส่องพระ ก็มองไม่เห็นนะครับในระยะที่มันกิน มันกินตอนดอกเลยแล้วปีปีนี้ผมฉีดแค่ รอบแรกผมเห็นอบาวอยู่ใช่ไหม อบาวอยู่ใช่อบาวอยู่เพราะว่ามันเป็นเพี้ย เพี้ยอ่า เพี้ยไฟดำเนาะตัวดำๆมันเอาอยู่แต่เพี้ยไฟขาวเราจะมองไม่เห็นนะครับเพื่อนๆมันเป็นอะไรที่แบบ เราเสียดายมากเพราะเราฉีดไปพอไม่อยู่เราก็มองไม่เห็นนะครับมันก็เริ่มกินดอกเราเฉาแล้วก็ผสมไม่ติดไปเยอะเลยอย่างเงี้ย แล้วทำไมถึงติดตรงนี้อยากให้เพื่อนๆดูตรงนี้ทำไมถึงติดใช่ครับเพราะว่าดอกมันเยอะ มันก็กินกันจนอิ่มจนพวกแบบดอกที่แบบ อ่าที่บานๆอยู่นะครับมันก็กินน้ำหวานง่ายๆก่อน พอมันกินจนหมดเกลี้ยงแล้วนะครับเพื่อนๆมันจะกลับมากินตรงนี้อันนี้ที่ผมวิเคราะห์นะ มันก็ มันก็แบบว่ากัดไม่เข้าอ่ะเหมือนกับมันต้องใช้แรงกัดเยอะครับพวกลูกรุ่นนี้นะครับเพื่อนๆ รุ่นเม็ดถั่วเขียวเนี่ย อ่า มันกัดไม่เข้าเสร็จมันก็ย้ายไปหารุ่นหลังที่เป็นรุ่นนี้เลยครับเพื่อนๆดูที่กำลังติดดอกนะครับเนี่ยมันไหม้เลยเสียดายมากครับเพื่อนๆปีนี้ไม่รู้จะเหลือเท่าไหร่นะครับแต่ก็ต้องทำใจ สู้กับอากาศร้อนมาได้แล้วนะครับเรื่องกับปรับการให้น้ำให้อะไรนี้อย่างนี้นะครับ ก็มาเจอเพี้ยไฟที่แบบเรามองไม่เห็น เดี๋ยวจะให้เพื่อนๆดูว่ามันมันมันเล็กมากนะครับต้องใช้กล้องซูมเลยแหละ สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆชาวสวนและสวัสดีผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้เรามาอยู่ที่สวนมะยงชิดกันนะครับเพื่อนๆเป็นมะยงชิดทูนเกล้าปราจีนบุรี วันนี้เรามาตามงานกันนะครับเพื่อนๆหลังจากที่เราพ่นยาตอนก่อนดอกบานไปแล้วใช่ไหมครับ แล้วผลเป็นยังไงบ้างก็คือว่า จะมาเล่าให้ฟังวันนี้สถานการณ์ที่อากาศมันร้อนใช่ไหมครับเพื่อนๆอากาศร้อนแล้วก็มีหลายๆสวนที่แบบมันติดยากที่สวนนี้อยู่ปราจีนก็ร้อนเหมือนกันนะครับเพื่อนๆก็อากาศตอนเช้ามันจะแบบสักยี่สิบห้าองศาตอนกลางคืนเอ้ยตอนกลางวันนะครับเพื่อนๆก็อยู่ที่สามสิบห้าใช่ไหม แล้วทีเนี้ย พอตอนที่พ่นยาเสร็จไปอ่ะตอนช่วงดอกโรยอ่ะ มันก็ ดอกระหว่างผสมเกสรนะมันก็เกิดการไหม้เยอะไหม้เยอะจนแบบ เราเองแล้วก็เพื่อนๆชาวสวนหลายสวนก็ตกใจว่าเฮ้ยมันเป็นอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับเพื่อนๆแล้วก็เริ่มเขวกันละ ผมอย่างที่สวนก็จะคิดว่าเอ้ยเรา เราพ่นยา เราพ่นยาแล้วแบบเราไม่ได้รดน้ำตามทันทีหรือเปล่าอย่างเงี้ยมันเลยแบบ ไหม้ไหม้เร็วจังเลยอย่างเงี้ยนะครับเพื่อนๆไหม้ไปแบบเนี้ย จริงๆแล้วก็นะครับเพื่อนๆเราก็มาสังเกตผมก็พยายามสังเกตอยู่ อยู่พักหนึ่ง ก็เลยเสียความมั่นใจไปเลยไม่ได้ฉีดยาอะไรนะครับเพื่อนๆคราวนี้ก็จะมาเล่าบอกเพื่อนๆสรุปถึงสาเหตุของที่สวนนะครับที่ที่มันเป็นเพราะว่ามันไหม้ไหม้เยอะนะครับ ตรงไหนไหม้ก็ไหม้ ตรงไหนติดก็ติดนะครับเพื่อนๆ เนี่ยนี่ครับให้ดูก่อน ข้อหนึ่งว่าทำไมมันถึงไหม้ใช่ไหมมันมีสองสาเหตุก็คือว่าอ่าอากาศร้อนก็ส่วนหนึ่งก็ทำให้ติดห่างแต่ แล้วเราก็อ่าให้น้ำ ให้น้ำมันเหมือนเดิมไม่ได้ปกติจะเว้นสี่วันยี่สิบนาทีหรือสามวันอ่าประมาณสี่วันห้าวันยี่สิบนาทีใช่ไหมครับปปีนี้ก็ต้องขยับมาเป็นอ่าสามวันลดวันที่สี่หรือไม่ก็สี่วันลดวันที่ห้าอะไรประมาณนี้ต้องขยับมาหน่อยนะครับช่วย แล้วพอขยับมาช่วยมันก็เราก็เริ่มสังเกตว่ามันก็ติดดีขึ้นนะครับเพื่อนๆแต่ที่แน่ๆที่มันไหม้ไหม้อีกสาเหตุหนึ่งก็คือว่ามันเป็นเพลี้ยไฟครับเพื่อนๆ เพลี้ยไฟ เพลี้ยไฟมันกิน คือตัวมันเล็กมากแล้วครับเพื่อนๆต้องถ้าไม่ใช่ไม่ใช้อ่า เรียกว่าอะไรอ่ะ กล้องส่องพระ ก็มองไม่เห็นนะครับในระยะที่มันกิน มันกินตอนดอกเลยแล้วปีปีนี้ผมฉีดแค่ รอบแรกผมเห็นอบาวอยู่ใช่ไหมอบาวอยู่ใช่อบาวอยู่เพราะว่ามันเป็นเพี้ย เพี้ยอ่า เพี้ยไฟดำเนาะตัวดำๆมันเอาอยู่แต่เพี้ยไฟขาวเราจะมองไม่เห็นนะครับเพื่อนๆมันเป็นอะไรที่แบบ เราเสียดายมากเพราะเราฉีดไปพอไม่อยู่เราก็มองไม่เห็นนะครับมันก็เริ่มกินดอกเราเฉาแล้วก็ผสมไม่ติดไปเยอะเลยอย่างเงี้ย แล้วทำไมถึงติดตรงนี้อยากให้เพื่อนๆดูตรงนี้ทำไมถึงติดใช่ครับเพราะว่าดอกมันเยอะ มันก็กินกันจนอิ่มจนพวกแบบดอกที่แบบ อ่าที่บานๆอยู่นะครับมันก็กินน้ำหวานง่ายๆก่อน พอมันกินจนหมดเกลี้ยงแล้วนะครับเพื่อนๆมันจะกลับมากินตรงนี้อันนี้ที่ผมวิเคราะห์นะ มันก็ มันก็แบบว่ากัดไม่เข้าอ่ะเหมือนกับมันต้องใช้แรงกัดเยอะครับพวกลูกรุ่นนี้นะครับเพื่อนๆ รุ่นเม็ดถั่วเขียวเนี่ย อ่า มันกัดไม่เข้าเสร็จมันก็ย้ายไปหารุ่นหลังที่เป็นรุ่นนี้เลยครับเพื่อนๆดูที่กำลังติดดอกนะครับเนี่ยมันไหม้เลยเสียดายมากครับเพื่อนๆเนี่ยครับมันกินจนไหม้เลย เนี่ยครับเพื่อนๆอยู่กับโคนเนี่ยตัวเล็กจิ๋วเดียวเอง ลองสังเกตดูกันนะครับเนี่ย ก็เป็นความผิดของเราด้วยที่เราแบบว่า ใช้ยา ใช้ยาไม่ได้ป้องกันเพลี้ยไฟตัว ตัวนี้ครับเดี๋ยวขอขออนุญาตซูม จริงๆมันต้องเป็นพวกอิมิดาเลยหรือไม่ก็ไทอะมีท็อกแซมเลยนะครับเพื่อนๆตั้งแต่ตอนดอก ดอกบานแล้วหลังดอกบานเจ็ดวันเนี่ย เจ็ดวันเราต้องฉีดแล้วนะครับแต่ทีนี้เรา เสียความมั่นใจครับเพื่อนๆยอมรับเลยว่าเสียความมั่นใจว่า ด้วยอากาศร้อนเราก็เฮ้ยมันเป็นราน้ำค้างหรือเปล่า เพราะตอนเช้าหมอกมันเยอะ แล้วตอนกลางวันกลางวันมันร้อนจัดนะครับเพื่อนๆแล้วก็เอ้าหรือว่าเราไปฉีดยาแล้วทำให้ เราไปหรือว่าเราไปพ่นยาแล้วทำให้อ่า ดอกมันไหม้นะครับเพราะว่าเรามองไม่เห็นเพลี้ยไฟจริงๆแล้วมันมันอยู่ในนั้นแหละมันอยู่ในดอกก็เป็นประสบการณ์แบบราคาแพงของปีนี้นะครับเพื่อนๆก็เสียหายเสียหายหลายแสนถ้าพูดอย่างนั้นก็คือเพราะว่ามัน มันกินลูกเล็กๆเราเพียบเลยนะครับเพื่อนๆแล้วก็ รุ่นแรกอาจจะไม่เยอะ อ่ารุ่นแรกของดอกชุดที่รุ่นมหาชนเนี่ยมันจะมีแบบที่ผสมเกสรติดก่อนแล้วโตก่อนเนี่ยอาจจะไม่เยอะเท่ารุ่นกลางนะครับรุ่นกลางที่มันผสมเกสรเป็นพวงๆนะครับเพื่อนๆก็พามาดู ก็ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆก็ต้อง ก็ต้องทำใจปีหน้าก็เอาใหม่ต้องไม่พลาดเนี่ยครับเพื่อนๆให้ดูเนี่ย ผสมเกสรไม่ติดนะครับ เพลี้ยไฟมันก็กวนในช่อดอกช่ออะไรของเรา ยังไงก็ฝากกดติดตามกดไลค์ กันไปด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์ให้ด้วย พาเพื่อนๆมาดูนะครับสรุปสาเหตุของการ ดอกโรยดอกไหม้มากกว่าปกตินะครับผมว่ามันก็คือว่าหลักๆคือเพลี้ยไฟที่เรามองไม่เห็นเนี่ยแหละครับตัวมันเล็กจริงๆนะครับตอนที่ดอก คือดอกบานระยะดอกบาน ยังไงล่ะเกือบบานใช่ไหมก่อนบานแล้วพอแบบพอเราฉีดวันนี้พรุ่งนี้บานเนี่ยเพลี้ยไฟเริ่มลงแล้ว บางทีเราก็ต้องก็ต้องถ้าเอาไม่อยู่เราก็ต้องซ้ำเนี่ยครับเพื่อนๆดูไหม้ไปเลยเสียไปเลยนะครับเนี่ย ผลงานของเพลี้ยไฟ เสียดายมากเลยครับเพื่อนๆแต่ก็ต้องทำใจนะครับปีหน้าเอาใหม่ สู้ใหม่ต้องไม่พลาด ปีนี้ไม่รู้จะเหลือสักเท่าไหร่นะครับจะเหลือถึง ถึงสามตันหรือเปล่าแต่ปีที่แล้วก็ได้สามตันอยู่นะครับเพื่อนๆแต่ปีที่แล้วคือ ไม่พลาดก็คือว่า เราฉีดชุดแรกใช่ไหม แล้วพอหลังดอกโรยสักประมาณ ไม่เกินไม่ไม่เกินสิบวันนะครับเพื่อนๆผมฉีดซ้ำแล้ว แต่ปีนี้มันมันด้วยอากาศร้อนแล้วก็แบบว่าเราดู ในกลุ่มเยอะ ว่าดอกไหม้ดอกอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็แบบว่า เริ่มเป๋อะกับการที่แบบว่าเราเราไป คิดว่าเราฉีดยาผิดแล้วมันไหม้แต่ไม่ใช่มันเป็นปกติเพราะดอกมันเยอะมาก อาหารไม่พอมากอะไรมันก็ต้องไหม้แต่ที่ติดมันติดเยอะเพราะต้นมันมันใหญ่เนาะมันทั่วไปหมดอย่างเงี้ยครับอาหารไม่พอเงี้ย แล้วก็อ่า มันมีเพี้ยไฟอยู่ข้างในส่วนหนึ่งหลักๆเลยนะครับเพื่อนๆคือเพี้ยไฟนี่แหละ เพี้ยไฟเลยอยู่ข้างในดอกเราไม่เห็นหรอก เนี่ยครับ เนี่ยรุ่นเนี้ย เนี่ยถ้าเรา อย่างวันนี้ก็เริ่มฉีดแล้วนะครับเพื่อนๆถ้าฉีดไม่ทันก็ ก็ต้องมากินรุ่นนี้อีกอันนี้รุ่นปลายละเนี่ยรุ่นเนี้ยอันนี้ก็ติดหลังนะครับติดหลัง เนี่ยครับเพื่อนๆก็เนี่ยแห้งไหม้ไปเลยเนี่ยเพี้ยไฟอยู่แล้วเนี่ยเนี่ยครับเพื่อนๆดู เพราะว่าข้อข้อมันจะแบบว่าไม่ไหม้ไปเลยประมาณนี้ วันนี้ก็เลยมาแชร์ประสบการณ์กันนะครับเพื่อนๆว่า ปีนี้เราก็พลาดแล้ว ไม่ได้ไม่น่าได้ผลผลิตตามที่แบบว่า ประเมินไว้นะครับเพราะว่าเรา เอาเพี้ยไฟไม่อยู่ด้วยความว่าไม่ได้ใส่อิมิดากับ ไทอะมีท็อกแซมนะครับเพื่อนๆ รอบแรกแล้วหลังจากบานเจ็ดวันเนี่ยเจ็ดวันแปดวันเนี่ยเราไม่ได้ฉีดซ้ำเลยเพราะว่าเรา อ่าเขาเรียกว่าอะไรเสียความมั่นใจว่ามันร้อนอากาศมันร้อนมากเลยไม่กล้าฉีดอะไรเลยกลัวดอก จะไหม้ลูกจะร่วงอะไรอย่างเงี้ยครับทั้งที่ทุกปีก็เคยทำแต่ปีนี้แบบ ปีนี้พลาดจริงๆก็เดี๋ยวฝากกดติดตามด้วยนะครับเดี๋ยวมาดูว่าเราจะเหลือเท่าไหร่นะครับเราจะแก้ไข ยังไงแล้วเหลือเท่าไหร่ตอนนี้ก็คือ อันดับแรกก็ทำใจก่อน ทำใจโอเคเท่าไหร่ก็เท่านั้นเนาะปีหน้าเจอกันใหม่ เจอกันใหม่จะไม่พลาด แล้วก็ต้องเอาออกให้แบบออกได้ก่อนนอกก่อนก่อนฤดูนะครับไม่ให้ตรงรุ่นมหาชน นี่ครับก็เหลือแต่ก้านเลยเนี่ย คือเขาจะกินดอกก่อนพอดอกหมดใช่ไหมพอโรยเขาก็ไปกิน อ่าลูกเล็กลูกเล็กถ้าลูกเล็กหมดทีเนี้ย ก็จะไปลูกใหญ่แล้วแหละพอลูกใหญ่มันก็เขาก็กินได้แหละแต่ว่ามัน เขาก็กินอะไรที่มันง่ายๆก่อนนะครับที่ผมผมวิเคราะห์คิดดูนะครับเพื่อนๆเนี่ยครับเหลือแต่ก้านเลย ต้นไหนอะเหลือแต่ก้านเยอะต้นนั้นเพี้ยไฟเยอะเนี่ยครับเพื่อนๆดูมันมันคือแบบ มันมันกินดูดจนแบบไหม้ไปอย่างนี้เลย ผมก็นึกว่าเป็นที่ยา เพราะว่า อาการนี้มันเป็นเมื่อ เราเพื่อนๆฟังว่าเพื่อนๆฟังว่ามันเป็นเมื่อสองปีที่แล้วใช่ไหมครับ เป็นที่ว่าสองปีที่แล้วเนี่ย อ่าผมฉีด พ่นใบพ่นยาก่อนดอกบานนะครับเพื่อนๆแล้วพอรุ่น พอหลังจาก เจ็ดแปด วันเนี่ยผมพ่นรอบสองเนี่ยแล้วมันมีอาการ ดำไหม้ ดำไหม้ให้เพื่อนๆดูดำไหม้ ดำไหม้แล้วเรายังไม่รู้ว่าเป็นที่อะไรนะครับเพื่อนๆเม็ดคือเม็ดมันแบบนี่อย่างนี้เพื่อนๆดูนะครับ นี่ มันดำไหม้แบบนี้เอ่อที่บ้านก็ อ่าแม่แหละ <laughs> บอกว่าเนี่ยไปพ่นยาอะไร จนมันมันดำเลยเนี่ยมันไหม้ผิดยาผิดหรือเปล่าเงี้ย ตัวที่เราก็มองไม่เห็นเพี้ยไฟใช่ไหมเราก็ยังหาสาเหตุไม่ได้นะครับเพื่อนๆว่า เออเราพ่นยาจนทำให้มันดำหรือเปล่านะอย่างเงี้ย ที่ไหนได้ก็คือว่าสรุปก็คือเป็นที่เพี้ยไฟเพราะปีนี้ พอดีมีกล้องดีก็คือมาขยายดู ขยายดูซึ่งเห็นนะครับเพื่อนๆเนี่ยมันมีเพี้ยไฟอยู่ เพี้ยไฟอยู่ตั้งแต่ก่อนอ่าในดอกบานแล้วตอนที่เราหลังจากฉีดแล้วเราเอาไม่อยู่เองนั่นแหละ เมื่อสองปีที่แล้วก็ยังไม่รู้จักพวกอิมิดาไทมิท็อกแซมพวกยาแบบเด็ดๆนะครับเพราะว่าเรา เรายังแบบ อ่าศึกษาไม่พอนะครับ แล้วปีถัดมาเนี่ยเรารู้เราก็ฉีดปีที่แล้วเนาะ มันก็เอาอยู่ไม่ได้มีขนาดนี้นะครับเนี่ย เพี้ยไฟกินเกลี้ยงเลยครับเพื่อนๆอุตส่าห์ติดเนาะดูดิ เสียดายมากเลย ทำให้เราแบบว่า อ่าไม่ไม่กล้าที่จะฉีดยาเลยทีเนี้ยพอหลังจากดอกบานเราก็จะลองเว้นทีนี้กลายเป็นว่ามันก็เสียหายใหญ่หนักไปใหญ่นะครับเพื่อนๆดูนี่ ไหม้เกลี้ยงเลย เนี่ยครับ ถ้าไม่สมบูรณ์มากๆเขาก็จะสลัดลูกทิ้งแหละเนี่ย นอกจากจะอากาศร้อนไหม้แล้วพอติดลูกแล้วมาแบบมาบะมาโดนเพี้ยไฟกินอีกเนี่ยครับเพื่อนๆเต็มเลยนี่ ลองดู อ่าทีนี้เราก็ได้ความรู้แล้วครับความรู้ใหม่ที่ราคาแพงเลยแล้วครับเพื่อนๆก็คือว่าเราต้องฉีด อ่าเพี้ยไฟทั้งเพี้ยไฟดำเพี้ยไฟ เพี้ยไฟอ่าขาวผสมไปเลยทีเดียวนะครับประหยัดไม่ได้เลยถ้าเราทำแบบนั้นทางธุรกิจแล้วมันมีเยอะอย่างเงี้ยจากที่จะได้แบบห้า หกตันเจ็ดตันถึงสิบตันก็อาจจะเหลือสักสี่ห้าตันสามตันอย่างเงี้ยนะครับเพื่อนๆแล้วเราก็ต้องใส่ไปเลยเพราะหลังจากนั้น เจ็ดแปด วันนะครับเพื่อนๆเราก็ควรจะต้องฉีดอีกเพราะว่ายามันยาที่เราใช้อยู่ประจำมันก็ไม่ได้ทำไม่ใช่ยาร้อนอะไรนะครับเพื่อนๆไม่ได้ทำให้ไหม้นะครับไทมีท็อกแซมแล้วก็กันเชื้อราแค่นี้ที่แรกก็ยังหลงประเด็นว่าเฮ้ยเราไปฉีดกันเชื้อราหรือเปล่า ทำให้มันเสียหายอย่างเงี้ยก็ไม่ใช่นะครับ นี่นะครับเราพ่นใช้น้ำเก้าร้อยนะครับวันนี้ก็มี คาเบนนะครับเหมือนเดิมนะครับคาเบน คาเบนแล้วก็ มีอะโทนิกอะโทนิกตัวนี้ก็ ตัวช่วย ช่วยเสริมอาหารนะครับก็คือตัวนี้ใช้ผมใช้สองร้อยอ่าน้ำ อ่าสองร้อยซีซีต่อน้ำเก้าร้อยนะครับ อันนี้ก็ใช้หมดขวดเลยต่อน้ำเก้าร้อย แล้วก็อันนี้ ไทยอะมีท็อกแซมครับเพื่อนๆ ครึ่งโลอันนี้ของผมใช้ครึ่งโลต่อน้ำเก้าร้อยนะครับแค่นี้เลย ตัวนี้สูตรใหม่ไม่ไม่ ยังไม่แนะนำทดลองก่อน เป็นเขาเรียกไวท์ออยล์ช่วยเสริมประสิทธิภาพในการฆ่าเพลี้ยไฟ เพราะว่ามันดื้อแล้ว ต้องช่วยต้องลองดูนะครับ ไหนๆก็ไหนๆแล้วซื้อความรู้มันอีก นะเพื่อนๆเราก็เริ่มฉีดแล้ว จริงๆถ้าฉีดไวกว่านี้สัก สักเจ็ดวันนะครับเพื่อนๆหลังดอกโรยอ่ะแล้วฉีดเลยอ่ะ ก็อาจจะช่วยให้เหลือได้มากกว่านี้ แต่เนี้ยเราพูดตรงๆว่าแบบเสียความมั่นใจไปละ ในการพ่นยาเงี้ยได้แต่เฝ้ามองดูเลย เพราะว่าอากาศมันร้อนจะพ่นยาก็กลัวแบบเอ้ยเราพ่นยาแล้วมันไหม้หรือเปล่าอย่างเงี้ยนะครับเพื่อนๆเป็นหลักเลยนะครับเพลี้ยไฟล้วนๆเนี่ยหาให้เพื่อนๆดูก่อน นี่เลยครับ เนี่ยแทนที่ลูกเนี้ยครับมันจะแบบเป็นลูกของเราดกๆเนี่ย ไหม้ไปเลย โอเคครับก็ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆวันนี้มาแชร์ เรื่องราวของมะยงชิดให้ฟังเดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ